มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คำสั่งด่วนที่สุดให้นายกอบต.ทั่วประเทศพ้นเก้าอี้ นายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ลงนามในหนังสือด่วนที่สุดที่มท 0818.2 ว/5540 เรื่องการพ้นตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือว่าอบต.และนายกอบต.เรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดระบุว่า ตามที่ได้แจ้งแผนการจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อทราบ และแจ้งให้องค์การบริหารส่วนตำบลดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วนั้น กระทรวงมหาดไทยได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ว่าเมื่อกกต.ได้มีการประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล จะมีผลทำให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพ้นจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่กกต.ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งตามมาตรา 142 แห่งพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 ประกอบมาตรา 27 แห่งพรบสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินกิจการขององค์การบริหารส่วนตำบลภายหลังจากการพ้นตำแหน่ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงขอแจ้งให้การพ้นจากตำแหน่งดังกล่าวให้อบต.ทราบ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ